สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยคุณภาพเยี่ยม ราคาไม่แพง รถเข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ Toyota Corolla Altis ครับผม คันนี้เป็นปี สองพันสี่ นะครับ รุ่น Minor Change ครับผม คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก รุ่น E ครับ คันนี้นะครับ ไม่ใช่แท็กซี่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ และไม่เคยติดแก๊สเลยครับผม เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถนะครับ สีรถนะครับ สภาพเรียบร้อยครับผม อาจจะมีริ้วรอยขนแมวบ้างนิดหน่อยครับ ขอใช้คำว่านิดหน่อยครับผม ตามธรรมชาติครับผม โดยรวมครับ รถพร้อมใช้งานเลยครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก อี ครับ วี วี ที ไอ ครับผม เป็นรุ่น Minor Change นะครับ ไฟชมพูครับผม มีกล้องหลังด้วยครับ ทะเบียนเดิมเลยนะครับ ไม่ใช่แท็กซี่ครับผม สีโดยรวมนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม คันนี้นะครับ มาพร้อมกับยางใหม่ดอกเต็มๆแน่นๆสี่เส้นไปเลยครับ ยางใหม่ดอกเต็มๆแน่นๆสี่เส้นเลยนะครับผม ยางเพิ่งเปลี่ยนครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันเลยนะครับ ภายในนะครับ ถือว่าออปชั่นของเขานะครับ รุ่นนี้นะครับ ครบเลยครับผม ไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าครับผม มาพร้อมกับนะครับ จอ ดี วี ดี ครับผม จอสัมผัสครับ คันนี้นะครับ มี จี พี เอส ด้วยนะครับ Navigator ครับผม มาพร้อมกับเบาะหนังนะครับ สภาพนี้ใหม่มากเลยครับ สวยงามที่สุดเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันเลยนะครับ เบาะหลังนะครับ ใหม่มากเช่นกันครับ ไม่มีขาด ไม่มีริ้วรอยเลยครับผม คันนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดิมโรงงานเลยครับผม คุณผู้หญิง คุณผู้ชายครับ ขับง่ายสะดวกสบายเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อท้ายรถกันเลยนะครับ ครับผมท้ายรถนี่กว้างมากเลยครับ ใส่อุปกรณ์สัมภาระได้เยอะเลยครับผม คันนี้นะครับผมรับประกันเลยนะครับรถไม่เคยติดแก๊สเลยครับขอเน้นนะครับรถไม่เคยติดแก๊สเลยครับผม เดิมๆครับ ไม่ชนครับ เม็ดอาร์คสวยงามครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะครับ ผมขออนุญาตนะครับสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับจะได้ฟังเสียงเครื่องว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม ทีเดียวติดชึ่งเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับผม วี วี ที ไอ ครับ รถไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับผมนี่เครื่องติดอยู่นะครับ ดึงไม้วัดโชว์เลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม ผม confirm ครับเครื่องแน่นปึกครับผม สวยงามครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับเพจอยู่ครบหมดเลยครับผม ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมยินดีพาช่างมาทดลองขับดูได้นะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม